ดูกันต่อที่เรื่องของช่วงนี้เนี่ยเห็นเลยว่าปลายฝนต้นหนาวนะคะคุณผู้ชมและช่วงนี้ฝนจะตกหลายวันติดต่อกันแหละพี่แบงค์เราก็เห็นนะเมื่อวานในกรุงเทพก็มีนะคะฝนตกน้ำท่วมกันโอ้ยหลายที่ทีเนี้ยช่วงที่ฝนตกเนี่ยแหละบางทีสัตว์บางชนิดเนี่ยก็แวะมาทักทายที่บ้านนะคะบางตัวเนี่ยหนีขึ้นมาอยู่บนหลังคาพี่แบงค์ลองไปดูกันดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ โอ้โฮ ครับ
คุณผู้ชมคะเห็นอะไรไหมคะไฟที่ส่องไปนะคะเห็นไหมคะ
อ๋อ ครับโอ้โฮ
ตัวนี้แหละค่ะนี่คืองูเหลือมความยาวกว่า4 เมตรค่ะที่ย่องมากินไก่ชนตัวโปรดของเจ้าของบ้านหลังนี้เขาแล้วค่ะ
โอ้โฮ เป็นงูไฮโซนะอยู่พื้นที่สูงนะ
ใช่แล้วมันหนีไงพี่แบงค์
ครับ
หนีขึ้นไปบนหลังคาค่ะ
ถ้ากลางบันไดอะมีสิทธิ์
ทางกู้ภัยนะคะมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏิวัดกุยบุรีก็ได้รับแจ้งบอกว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่เข้าไปในบ้านเลขที่202หมู่4ตำบลกุยบุรีอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะนำอุปกรณ์ค่ะค่อยๆค่ะปีนขึ้นไปนะคะหลังบนหลังคานะคะแล้วก็พยายามที่จะ
ครับ
พาเจ้างูเหลือมลงมาค่ะคือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องคือรัดไก่ชนตายไป1ตัวแล้วก็หันไปนะคะ
มามา มานี่
นี่มาแล้วมาแล้วนะคะ
ครับโอ้โฮ
กำลังจะหันไปฉกใส่ไก่วัยหนุ่มอีกตัวหนึ่งกู้ภัยมาค่ะพี่แบงค์
โอ้โฮ
ถ้ากลาง
ครับ
โกยสิจ้าขึ้นหลังคาไปเลย
บันไดอะมีสิทธิ์
โอ้โฮ
ค่ะ นี่เขาก็หนีอยู่แบบนี้นะคะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะกู้ภัยนะ <chuckles>
กู้ภัยก็จับลงมาค่ะคุณผู้ชม
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
งูมันก็เลื้อยไปเลื้อยมาไม่ยอมให้จับง่ายๆก็ต่อบันไดกันไปคือเขาบอกว่ามันหลบอยู่ที่นี่พี่แบงค์นี่นะคะที่ต้นไม้นะคะ
ครับ ต้นกระท้อนเปล่า
น่าจะต้นกระท้อนแหละนะ
สงสัยเปรี้ยวปากไง <chuckles>
แล้ว
เออต้นลำไยเหรอครับ
เป็นต้นลำไยหน้าบ้านนะคะอ่ะ
อ๋อต้นลำไยหน้าบ้านเหรอครับอ๋อ
โอ้เนื่องจากการดูโดยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องของต้นไม้ใบหญ้าแล้วนะคะก็ดูแบบนี้สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์ค่ะจับคีบตัวงูและด้วยความที่งูนี่หลักฐานคาตามล่ะ
อ๋อซ
อย่างนี้ใช่ไหม
ไก่เขาสวยไหมล่ะพี่แบงค์
ากไก่นะครับ
ทีนี้ ดูกันไปดูมาเอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนะก็เลยพยายามที่จะจับไปนะคะ สุดท้ายนะคะมันก็เลยเลื้อหนีตกลงมาจากหลังคาค่ะกู้ภัยเขาก็ใช้อุปกรณ์นะคะคีบจับตัวงูและด้วยความที่ตัวมันใหญ่ไงพี่แบงค์คุณผู้ชมแรงมันก็เลยเยอะค่ะนี่ค่ะมันก็เลยมาอยู่บริเวณนี้นะคะหลุดจากการถูกคีบจับจนกู้ภัยเนี่ยต้องใช้บ่วงเชือกมารัดเข้าที่ลำคอแทนนี่
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ
งู อ่ะจะเลื้อย
งูอบโอ่ง
งูคว่ำโอ่งคุณผู้ชมเพราะมันไม่ยอมให้จับไงเขาก็เลยต้องพยายามนะคะหาวิธีการจับจนต้องหาถุงอะค่ะพอจับได้แล้วแบบนี้
โอ้โฮ ครับ
ก็ต้องหาถุงมาเพื่อที่จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติใช่ไหมนี่เป็นจังหวะที่เอาบ่วงคล้องเข้าไป
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาถุงเนี่ยมาใส่นะคะคุณผู้ชม
โอ้โฮ
อู้แต่มันก็แรงเยอะนะเท่าที่ดูแล้วนะนี่ดูสิอ่ะฮึบกันมาอ่ะนี่สะบัดถุงแล้วนะจ๊ะใส่เข้าไปนี่คือจังหวะที่
ครับ
ไม่ต่ำกว่า 4 เมตรนะตัวเนี้ย
งูมารัดถุงไปใบหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็เลยต้องเอาถุงมาลองอีกใบเพื่อที่จะใส่งูเข้าไปคุณผู้ชมคือจังหวะมันค่อนข้างจะโอลหม่านนิดนึงเพราะว่าถุงใบแรกเมื่อรัดไปแล้วนะคะก็ใช้ไม่ได้สุดท้ายเนี่ยชาวบ้านก็พยายามที่จะต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษช่วงนี้นะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ฝนตกนะคะก็อยากฝากเตือนนิดนึงว่าใครที่มีบ้านอยู่ริมแม่น้ำต่างๆนะคะก็
โอ้โฮ
ตอนที่มาถึงนี่เจออะไร
ระมัดระวังกันสักหน่อยนะคะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่งูเนี่ยมันจะออกมาหาอาหารกินไงพี่แบงค์คุณผู้ชม4 เมตรเนี่ยตัวใหญ่ทีเดียวนะ
ครับ อืม โอ้โฮตอนแรกจับบนหลังคานึกว่าเสร็จแล้วนะยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับมาจับข้างล่างต่อนะครับ
จ้า
อื้อฮื
โอ้ตายชนละมุนวุ่นวายกันนะคะ
อแรงเยอะด้วยครับความโอ่งด้วยครับอะช่วงนี้ก็เตือนภัยกันนิดหนึ่งนะครับช่วงน้ำท่วมฝนตกแบบนี้นะครับสอดส่องดูแลให้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ